อะไรอะ อะไร อะไรคะ โอ้ย มันขี้อ้อนมากออกจากห้องน้ำมาก็จะให้อุ้มเข้าห้องมาก็จะให้อุ้มมันไม่ใช่แล้วตัวเป็นลูกวัวแล้วเข้าใจปะเข้าใจไหมเข้าใจไหม เข้าใจไหม เข้ามารีบกระตือรือร้นเอาตุ๊กตามาให้เลยทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมล่ะ ดีใจเหรอดีใจเหรอไหนขอเสียงมอหน่อย ขอเสียงมอ หน่อย ไหนขอเสียงมอหน่อยขอเสียงมอหน่อย ขอเสียงมอหน่อยอ่ะมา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 หาพี่พรทางนี้อ่ะไหนขอเสียงมอหน่อยขอเสียงมอแอนมอหน่อย โอ้ยดีใจเหรอ โอ้ยลงไปแค่10 นาทีไปกินข้าวกลางวันโอ้ยแต่ว่าโดนพี่เพลินเขาลูก โดนพี่เพลินเขาลูกคิดถึงอะไรขนาดนั้น เรียบร้อยอ่ะรอกันก่อนขอเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตาแปรงฟันก่อนนะ นะ ไม่ขึ้นมานอนกับน้องเหรอลูก <laughs> น้องละเลงไว้หมดเลยอันนี้ก็คือความจิ๋วความจ่อยระหว่างวันนะยำคลิปรวมให้ดูนะ เด็กๆเขาอยู่กันอย่างมีความสุขนะทุกคนนะ ป้าๆคนไหนดราม่ามาให้แยกจิ๋วออกเนี่ย เลิกดูคลิปเราไปได้เลยค่ะอันนี้บอกเลยนะคะ พูดแบบนี้คือศูนย์แล้วค่ะศูนย์หลายเด้อ <laughs> จะทำยังไงดีคะตอนนี้คือตัวมันน่ะใหญ่เกินใต้ก็โต๊ะตรงนี้แล้วอะแต่มันก็ยังติดที่จะนอนใต้นี้อยู่คือไงรู้ป่ะเต็นท์เอามากางให้เพื่อหวังให้มันไปอยู่ในซอกไงมันจะได้เข้าไปง่ายๆเนี่ยเมื่อกี้ก็นอนอีทอีทตรงนี้นะ แม่โอต้องบอกตะโกนบอกว่าเป็นอะไรมานอนอีทอีทเนี่ยแล้วมันก็ตื่นขึ้นมาทำยังไงเนี่ยลูก <laughs> คือมันเกินบริเวณตรงนี้แล้วอะตอนพาเพลินจำได้ไหมพาเพลินก็ติดใต้จักร <laughs> ลูกคือสัญชาตญาณของสัตว์นะเนาะของหมานะเนาะมันก็ชอบนอนอะไรใต้ใต้อย่างนี้ใช่ไหมเหมือนที่นอนใต้ท้องรถอะดูดิเราจะทำยังไงคะ ต้องหาโต๊ะใหม่ใช่ไหมกว้างๆ <laughs> เพื่อให้ลูกนอนได้ ขนพี่เพลินเขาเนี่ยขึ้นมา โอ้โห ดีใจเนี่ยโอ้โหเต็มปากเลยทุกคนนี่ เห็นไหมเห็นไหมนี่ปิ้นออกมานี่นี่คือมันไม่สามารถกลืนเข้าไปได้ไงมันก็ปิ้นออกมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห ไม่มันเป็นอะไรกับขนพี่เขาเนี่ยทำหน้าแบบ โง่ๆแบบว่าหนูผิดอะไรวะ เฮ้ย เนี่ยมันผิดเนี่ยมันผิดรู้เปล่า ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรเนี่ย นอนไปเลยนั่นแหละ ให้ถ้ำแล้วเข้าใจป่ะ เออ ถ้ำนะไม่ใช่ส้วมนะถ้าเยี่ยวนะโดน นอนกันไปเลยนะใจป่ะ หันษาเมื่อกี้แม่เห็นพี่เขาจะขูดแล้วหันษาก็มาป่วนอีกแล้วนะ ฮะ ดูมัน ค่ะสลองสองปีบเริ่มยกที่หนึ่งช่วงนอนนะอันเนี้ยช่วงหลังข้าวเย็น อ่ะ เล่นกันไป หันษาขนตรงนั้นนะมันแหว่งหมดแล้ว ดูดิ ดูมันทำพี่มันอะ หันษา เห็นนะทำอะไร นะอย่าลูกฟูแม่นะอย่าโดนนะ อะ อะ เห็นนะ เลงมันเลงมันเลงเดี๋ยวมันจะโดนอุตส่าห์เอามาให้เป็นหลุมหลบภัยเห็นกลัว เออนี่ก็พี่ก็ตัดหน้าตัดหน้าทำไมไม่มีใครมาหาแกหรอกพาเพลิน เออ ไม่มีใครเข้ามาหาหนูหรอก ยังสงสัยยังสงสัย ยังสงสัยไม่หายยังสงสัยไม่หาย ฮะ นอนไป นอนนะพี่เพลินเขาก็นอนแล้วเห็นไหมรู้ป่ะเข้าใจป่ะ แม่จะไปหาอาหารใส่ท้องบ้างละ เออดีมาก ดีมากดีมากนอนกันทั้งพี่ทั้งน้องอ่ะนี่ นอนให้หลับกันไปอ๋อนี่ฉี่ไปละเออ
ตัวเนี้ย จิ๋วนี่ใส่เสื้อตัวจิ๋วเลย
พาเพลินไปดูมาเลยเอาตุ๊กตามาให้พาแล้ว เอาตุ๊กตาไปให้ป๊าป่ะ
วัวไหนวัวไหนวัว
ไปเอาตุ๊กตาไปให้ป๊าป่ะ
นี่วัวป่ะอันนี้วัวป่ะ
อันนี้หนูจะขบเหรออ๋อหนูจะขบใช่ไหมช่วงป๊าเล่นกับน้องใช่ไหมหนูจะขบตุ๊กตามาขบตรงแม่มาเห็นไหมมาขบตรงนี้ดิดุนไปเลยดุนไปเลยให้ป๊าเล่นกับน้องไปหนูจะได้แท้ตุ๊กตาอ่ะ เอาปะ ได้แท้ตุ๊กตาเนาะเนาะ <laughs> นะ ได้แท้ตุ๊กตาได้แท้ตุ๊กตาอ่ะเนี่ยเห็นไหมป๊าเขากันน้องให้น้องได้ไม่มาแย่งตุ๊กตาหนูอ่ะหนูเล่นไป อ่ะหรือหนูจะเล่นกับป๊าก็ลุกไปเล่นกับป๊าไป ไปเร็วๆไปเร็วๆไปดูป๊าไป
กินแล้ว กินเล่นแล้ว
เล่นแล้วแค่นั้นน่ะเหรอเล่นนิดเดียวเหรอแม่ไม่ได้ถ่ายด้วยเดี๋ยวพี่เขาก็มาเสียบเอาอีกแก่แล้ว พี่ที่แบบหลงเข้ามา แก่แล้วก็เลยไม่สนใจ
แก่ที่ไหนกี่ขวบ
นี่เพิ่งจะ4 ขวบว่าพาเพลินแก่แม่โอโกรธมาก โกรธกับไอ้คำที่บอกไม่สนใจเนี่ย
สนใจทุกตัวเลย
ใช่ปะอีนี่ก็ดราม่าเก่งไง คนก็เข้ามาด่าแม่กัน
ใจทุกตัว โดยเฉพาะตัวนี้ แต่ตัวนี้ไม่สนใจอ่ะ
เนี่ย ไม่ค่อยสนใจอะสนใจแต่ขนม หันษาแล้วป้าแท้กระบองขาดแล้วกระบองขาดแล้วมั้งนะเมื่อกี้นกอินทรีปากขาดไปแล้ว ควักไส้ออกมา
อีกแล้วใช่ไหม
แม่อุตส่าห์เย็บให้ อันเนี้ยเดี๋ยวกระบองก็ขาดอีก เนี่ย อุ้ยอย่าโดดใส่พี่เขา จิ๋วมึงไม่มีสัมมาคารวะเลย เนี่ยเหยียบขาพี่เพร์ลลูก ตีทั้งพ่อทั้งลูกเดี๋ยว น่ะ
ขึ้นมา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  เอาไว้ก่อน แค่นึง เอา เอารถกัดเอาอึ๊บ
โอ้โหเหยียบพี่เพร์ลอีกแล้วมาไกลๆพี่เพร์ลขาพี่เพร์ลเขายิ่งแบบนี่อยู่ เขาต้องถนอมสะโพกข้อสะโพกเขาไว้ เนาะลูกเอ๊ะนั่นไงตบโดนเลยนี่เลย ไม่ให้ มีปัญหาอะไรไหม ไม่ให้ ไม่ให้แล้วเข้า ขนาดนี้
จะเอาให้ได้ไง
อะไรขนาดนั้น
จะเอาให้ได้
ไม่ใช่แล้ว
โดดสวบเลย โดดสวบเลย
ดูพาเพลินดิอ่ะแม่ให้พี่เพลิน แม่จะให้พี่เพลินแม่จะให้ลูกแม่ อ่ะพี่เพลิน <laughs>